โพสต์คลิปไปแล้วมีตะกร้าสีเหลืองขึ้นหน้าคลิปแล้ว แต่อยู่ดีๆ มันหายไปค่ะโค้ชจะทำยังไงดีคะเรื่องนี้นะครับโค้ชบีจะบอกไว้เลย ตัวโค้ชบีเองก็เคยเจอครับ คือเราโพสต์ไปแล้วตอนแรกมันก็มีแต่พอกลับมาดูอีกทีตะกร้าหาย ถ้าคุณเจออาการอย่างนี้หนูนะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า คุณกำลังละเมิดกฎ TikTok อะไรบางอย่างอยู่ และถ้าเกิดคลิปติดตะกร้าละเมิดนะครับบทลงโทษหนึ่งที่ TikTok ใช้บ่อยมากที่สุดนั่นก็คือลิฟตะกร้าสีเหลืองจากคลิปคลิปนั้นคืน ก็หมายความว่าคลิปนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับการนำส่งนะครับผมยอดวิวคลิปนั้นจะน้อยแล้วที่สำคัญตะกร้ามันจะหายก็คือคลิปนั้นเนี่ยใช้หาเงินไม่ได้ ให้คุณไปสังเกตตามนี้เลยนะครับขั้นแรกนะครับให้มาที่หน้าช่องของเราก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับดูที่กล่องขาเข้าตรงนี้นะครับพอจิ้มเข้าไปแล้วนะครับให้คุณดูที่คำว่าการแจ้งเตือนของระบบนะครับจิ้มเข้าไปได้เลยครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่เมนูข้างบนนะครับการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปเลยพอคุณเข้ามาที่เมนูการสร้างรายได้แล้วนะครับให้คุณไถหาการแจ้งเตือนนี้นะครับนี่นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับคุณได้ละเมิดนโยบาย e-commerce สำหรับ creator นะครับผมอ่าคุณกดดูรายละเอียดได้เลยครับนี่นะครับมันจะเขียนเลยครับว่าคุณละเมิดเรื่องอะไรเนี่ยครับการละเมิดมีเนื้อหาอธิบายเกินจริงอ่าแล้วก็จะบอกผลลัพธ์ก็คือสินค้าทั้งหมดถูกลบออกจากวิดีโอนั้นนี่ครับและก็โดนตัดคะแนนละเมิดหนึ่งคะแนนนี่นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วเขามีข้อแนะนำต่อนะครับว่าต้องทำยังไงโปรดหลีกเลี่ยงการใช้คำเปรียบเทียบขั้นสูงสุดเห็นไหมครับไอ้พวกคำว่าที่หนึ่งดีที่สุดอะไรพวกนี้นะครับพยายามอย่าใช้นะครับคำเกินจริงทำให้ผู้ใช้เข้าใจผิดคำกล่าวอ้างใดๆเกี่ยวกับสินค้าต้องได้รับการสนับสนุนด้วยหลักฐานอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเหตุผลที่ TikTok อธิบายนะครับจริงๆแล้วเราสามารถกดอุทธรณ์ได้นะครับถ้าเกิดใครที่เพิ่งโดนโดนมาใหม่ๆตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เรากดยื่นอุทธรณ์ได้นะครับเราก็สามารถกดยื่นอุทธรณ์ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็ส่งเหตุผลชี้แจงไปว่าเราเนี่ยไม่ได้ละเมิดตรงไหนอย่างไรนะครับก็อธิบายไปนะครับผมมีหลักฐานมีรูปภาพประกอบเราก็สามารถเติมเสริมได้นะครับแต่ถ้าเกิดโดนปฏิเสธมาอีกนะครับแนะนำให้ลบคลิปนั้นทิ้งไปเลยแต่ถ้าเกิดบางทีนะครับอย่างโค้ชบีเนี่ยยื่นส่งไปเนี่ยบางคลิปเนี่ยก็ได้รับอนุญาตนะครับให้สามารถกลับมามีตะกร้าใหม่ได้นะครับก็คือคำอุทธรณ์เรานั้นเนี่ยเป็นผลแบบนี้เราก็สามารถกลับมามีตะกร้าใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับและนี่ก็คือวิธีเบื้องต้นนะครับในการเช็คว่าคลิปของคุณนั้นเนี่ยละเมิดหรือไม่นะครับส่วนเหตุผลของการละเมิดในแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่นั้นเนี่ยจะแจ้งเหตุผลมาในข้อความอยู่ด้วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลงคลิป TikTok ครั้งต่อไปคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับถ้าเกิดใครนะครับอยากโฟกัส TikTok จริงจังอยากทำ TikTok เป็นแบบว่าหาเงินล้านได้เลยนะโค้ชบีแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชบีเลยครับคอร์ส TikTok โค้ชบีมีสองแบบครับแบบออนไลน์กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำแบบออนไลน์เนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนแล้วแล้วก็เรียนได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยนะครับเรียนตอนไหนก็ได้ครับบริหารจัดการเวลาเรียนเองได้เลยแล้วที่สำคัญนะครับเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุปรึกษาสอบถามโค้ชบีได้ตลอดชีพเช่นกันถ้าเป็นคำถามง่ายๆแอดมินจะเป็นคนตอบคุณครับแต่ถ้าเป็นคำถามยากๆโค้ชบีนี่แหละครับจะเป็นคนตอบคุณเองแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำรอบต่อไปครับโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับจัดขึ้นที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ ครับสอนกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นกันเลยทีเดียวและถ้าเกิดใครสมัครคอร์สสอนสดกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงเนี่ยให้กับคุณฟรีๆไปด้วยเลยครับให้คุณไปเรียนส่งเสริมกันและกันนะครับและในวันนั้นนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการเรียนการสอนในวันนั้นเนี่ยเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุครับแล้วที่พิเศษสุดมากไปกว่านั้นนะครับใครที่เรียนคอร์ส TikTok สอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่โค้ชบีนะครับสรุป keynote สำคัญนะครับในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณเริ่มจากศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกันหนังสือเล่มนี้ไม่มีขายที่ไหนนะครับมีแจกเฉพาะคนที่เรียนสอนสดกับโค้ชบีเท่านั้นครับแล้วหลังจากเรียนไปแล้วนะครับก็ยังสามารถปรึกษาทีมงานและโค้ชบีได้ตลอดชีวิตด้วยเช่นกันนะครับโค้ชบีกล้าการันตีอย่างนี้เลยนะครับว่าคนที่เรียน TikTok กับโค้ชบีถ้าเรียนแล้วไปเป็นนายหน้าการันตีรายได้ที่แสนบวกบวกต่อเดือนถ้าคุณทำตามทุกอย่างที่โค้ชบีสอนในคอร์สและเช่นกันถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสินค้ามีสินค้าเป็นของตัวเองแล้วเรียนแล้วทำตามทุกอย่างที่โค้ชบีสอนกล้าการันตีรายได้หกล้านต่อเดือนถ้าคุณทำตามทุกอย่างที่โค้ชบีสอนในคอร์สด้วยนะครับและกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าคอร์ส TikTok โค้ชบีคือคอร์สที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับถ้าสนใจอยากมาเรียนกับโค้ชบีนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับกลับไปที่หน้าช่องโค้ชบีครับแล้วไปจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับแล้วเลือกเมนูทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์